ท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายเลิศศักดิ์ พัฒนชัยกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดเลยพรรคเพื่อไทยครับผมขอ อภิปรายแสดงความเห็นต่อรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการจัดการลุ่มน้ำทั้งระบบ ต้องขอถือโอกาสนี้ขอบคุณทางท่านกรรมาธิการที่ได้เสียสละ เวลาแล้วก็ใช้เวลาในการจัดทำรายงานโดยลงพื้นที่หาข้อมูลอย่าง รอบด้านนะครับ ประเด็นที่ผมจะนำเสนออยู่สองเรื่องครับเรื่องแรกเป็นการแสดงความเห็นต่อข้อสังเกตของ รายงานฉบับนี้และอีกประเด็นหนึ่งเป็นเรื่องของ ข้อเสนอแนะต่อการบริหารจัดการลุ่มน้ำ ในเขตพื้นที่ ที่กระผมเองได้มีข้อมูลอยู่นะครับในประการแรกครับเรื่องของข้อสังเกตต่อ ข้อสังเกตของท่านกรรมาธิการ ในรายงานฉบับนี้นะครับในประเด็นสำคัญในหน้า สี่สิบสาม ข้อสังเกตต่อคณะรัฐมนตรีในข้อสองครับเรื่องของ การกำหนดให้หน่วยงานของท้องถิ่น ซึ่งตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนของการกระจายอำนาจพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ยได้กำหนดว่าแหล่งน้ำนะครับโครงการที่เกี่ยวข้องกับแหล่งน้ำที่ มีปริมาตรต่ำกว่าสองล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย จะต้องอยู่ในการดูแลเป็นการถ่ายโอนให้กับท้องถิ่นนั้นๆซึ่งประเด็นนี้แหละครับเป็นประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในแต่ละพื้นที่ก็เลยอยากจะกราบเรียนให้ท่านประธานได้ทราบนะครับว่า หลายพื้นที่ในเขตที่ ผมได้ติดตามอยู่เนี่ย เกิดปัญหาเช่นนี้จริงๆ แล้วก็ทางคณะกรรมาธิการเองก็ได้นำเสนอเป็นข้อสรุปเป็นข้อแนะนำไว้ได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนแต่ผมอยากจะกราบเรียน ชี้แจงแต่ละประเด็นให้เกิดให้ท่านกรรมาธิการได้เห็นนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่น กรณีของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีการทำเรื่องในการถ่ายโอนภารกิจที่แหล่งน้ำที่ต่ำกว่าสองล้านลูกบาศก์เมตรเช่นกรมทรัพยากรน้ำกรมชลประทานสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรมพัฒนาที่ดินกรมส่งเสริมสหกรณ์และกรมทรัพยากรน้ำบาดาลท่านประธานครับ ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาที่บ้านสูบ ตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ เกิดปัญหาน้ำป่าไหลหลาก สาเหตุหนึ่งเกิดจากการที่สำนักงานพัฒนาที่ดินเนี่ยครับได้ จัดสร้างจัดทำเขื่อนดินเพื่อกั้นลำน้ำสวยไว้ นะครับแล้วก็เกิดปัญหา พอเขื่อนแตก น้ำก็ไหล ทะลักลงมาทำให้เกิดปัญหาน้ำป่าไหลหลากในครั้งนั้น ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อหน่วยงานได้ดำเนินการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ่ายโอนให้กับท้องถิ่น โดยที่ท้องถิ่นเนี่ยไม่มีความรู้ในเรื่องของการจัดการทางด้านเทคนิค แล้วก็ประการต่อมาก็คือขาดงบประมาณในการ บำรุงรักษา นะครับพอเกิดปัญหาขึ้นมาก็เป็นเช่นดังที่เกิดขึ้น และณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีการเข้าไปดำเนินการแก้ไขนะครับประการต่อมาครับ บางแห่งเป็นลักษณะของการถ่ายโอนและ ท้องถิ่นเองไม่ทราบมาก่อนด้วยว่าหน่วยงานไหนเป็นเป็นผู้ถ่ายโอนพอเกิดปัญหาขึ้นมาก็ไม่สามารถหาเจ้าภาพในการบำรุงรักษาได้ผมยกตัวอย่างเช่นฝายอันหนึ่งคือฝายบุ่งวังคันครับอยู่ที่ตำบลท่าสะอาด อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยฝายเนี่ยกักเก็บน้ำไว้ใช้หลายตำบลไม่ว่าเป็นตำบลท่าสะอาดตำบลท่าสวรรค์แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือฝายเนี่ยพังทลายมาหลายปีแล้ว หาเจ้าภาพไม่ได้ครับกรมทรัพยากรน้ำ ก็บอกว่าไม่ใช่ ฝายที่สร้างโดยกรมทรัพยากรน้ำ กลายเป็นว่ากรมชลประทาน ก็ไม่ใช่ ไปเช็คดูละเอียดปรากฏว่าเป็นฝายที่ถ่ายโอนไปเรียบร้อยแล้วอยู่ในการดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็มีไม่มีนายช่างโยธาที่จะมาเซ็นรับรองแบบในการออกแบบเพื่อหางบประมาณมาแก้ไขปัญหานี้อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึง ความบกพร่องของการกระจายอำนาจในลักษณะนี้ อีกอันหนึ่งครับที่เห็นได้ชัดที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ย ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือฝายกั้นน้ำห่วยซึ่งอยู่บริเวณถนนของบ้านหนองบอนแล้วก็ บ้านน้ำห่วยตำบลนาโป่งอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับฝายนี้เป็นฝายคอนกรีต สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใช้มาได้ประโยชน์เยอะครับแต่ตอนนี้เสียหายพังทลายมาก็ไม่มีการแก้ไขครับหาเจ้าภาพไม่ได้ ตรงนี้เนี่ยคือปัญหาที่เกิดขึ้นจริงและผมก็เห็นด้วยกับสิ่งที่ท่านกรรมาธิการได้นำเสนอไว้ในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสามครับว่า ในการเสนอให้มีการพิจารณาเรื่องของแผนการกระจายอำนาจใหม่เช่นให้มีการถ่ายโอนภารกิจในส่วนของแหล่งน้ำนะครับถ้าไม่เกิน หนึ่งแสน ลูกบาศก์เมตรจากสองล้านเนี่ยนะครับ หนึ่งแสน ไม่เกิน หนึ่งแสน ลูกบาศก์เมตรถ่ายโอนให้อบต.ถ้าไม่เกิน เกิน หนึ่งแสน ลูกบาศก์เมตรขึ้นไปถ่ายโอนให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่ะอย่างนี้ถือว่าเป็นการนำเสนอข้อมูลที่ชัดเจน ประการต่อมาครับท่านประธานครับ ผมอยากจะเสนอ ข้อเสนอในการที่จะพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ของลุ่มน้ำเลย ในประเด็นแรกครับ ไม่มีการระบุโครงการไว้ในรายงานฉบับนี้ ผมจำได้ว่าท่านกรรมาธิการได้ลงพื้นที่ แล้วก็มีพี่น้องประชาชนได้นำเสนอโครงการที่จะใช้ในการพัฒนาพื้นที่ในลุ่มน้ำเลย แต่ว่าไม่ได้มีการบรรจุไว้นะครับในรายงานของกรรมาธิการ เช่น โครงการเขื่อนน้ำลายในพระราชดำริ ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างของการ แสดงความคิดเห็นนะครับ หลังจากนี้ก็น่าจะมีการบรรจุเข้าแผน แต่ว่าณ เล่มนี้ไม่มีการบรรจุไว้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเขื่อนที่จะใช้กั้นลำน้ำเลยเป็นช่วงเป็นช่วง ยกตัวอย่างเช่น เขื่อนที่บ้านท่ามะนาวกั้นแม่น้ำเลยครับ น่าจะเป็นฝายยาง ถ้าทำเขื่อนกั้นแม่น้ำเลยเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วง ผมเชื่อว่าโครงการจัดการของลุ่มน้ำเลยเนี่ยจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างมากเลยครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ